สวัสดีครับ มาถึงคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เรามาดูพระลีลาเนื้อดินนะครับในยุค แรกๆนะครับ เป็นพระลีลาทั้งขาไขว้แล้วก็ขาไม่ไขว้นะครับ แบบต่างๆนะครับพระพิมพ์นี้เนี่ยนะครับพระพิมพ์นี้นะครับ มีการกล่าวถึงนะครับเป็นเนื้อดินที่หลวงพ่ออาจจะสร้างขึ้นนะครับเพื่อรำลึกนึกถึง พระคุณครูนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก วิชา มนจินดามณีนะครับแล้วก็ผงยาจินดามณีนะครับที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านได้เรียนมาจากหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข้านะครับเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็ อีก หลายๆครั้งนะครับที่หลวงพ่อกวยเนี่ยได้ไปเสก พระ ที่วัดกลางบางแก้วนะครับ พิมพ์ที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับ เหรียญปล้องอ้อยนะครับปี 18นะครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับเหรียญนั้นหลวงพ่อกวยร่วมเสกกับหลวงปู่เพิ่มนะครับ แล้วก็มี ประวัติชัดเจนนะครับว่าหลวงปู่เพิ่มกับหลวงพ่อกวยเนี่ยก็ชอบคอไปมาหาสู่กันอยู่เนืองๆนะครับ ก็เราก็ยกตัวอย่างเอาพิมพ์นะครับเอาพิมพ์ที่เป็นพระสามก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีพิมพ์อื่นที่เป็นเดี่ยวๆนะครับผมก็จะเอามาทำคลิปให้ได้ชมกันอีกนะครับตอนนี้เรามีพิมพ์ที่เป็นพระสามนะครับเป็นพระลีลาสามแบบนี้นะครับเอาให้ชมกันชัดๆดูเนื้อหากัน เนื้อจัดๆแบบนี้นะครับเนื้อหาสวยมากนะครับแล้วก็ขนาดกระทัดรัด นะครับเลี่ยม พลาสติกเลี่ยมเอาไว้สามารถคล้องแขวนคอได้เลยนะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ย จัดจ้านมากนะครับมวลสารจัดจ้านมากนะครับด้านหัวมุมนี้มีกระเทาะไปนิดนึงนะครับมีกระเทาะไปนิดนึงนะครับ แบบนี้เนื้อหาสวยจัดแล้วก็องค์นี้มีจานหลังนะครับมีจานหลังไว้นะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับรอยจาน หลวงปู่ได้เมตตาจานไว้ให้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มวลสารต่างๆนะครับมวลสารต่างๆก็ มีความหลากหลายนะครับมีความหลากหลายแล้วก็มีความสวยนะครับมีความสวยมากนะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยมีความ เรียกว่า เนื้อหามวลสารละเอียดนะครับทั้งละเอียดแล้วก็สวยนะครับ นี่ครับ ก็ เราจะพยายามหา พระแท้ที่ดูง่ายนะครับพิมพ์ต่างๆนะครับของหลวงพ่อกวย เอามาแบ่งปันความรู้นะครับเอามาให้พี่ๆได้แบ่งปันบูชานะครับ ติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ทาง LINE นะครับ 0657147414 นะครับติดต่อผมได้เลยนะครับสอบถามมานะครับอยากจะเช่าหาบูชาเอาไว้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อๆไปนะครับว่าเรามีอะไรมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับคลิปนี้ผมฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ด้วยขอบคุณมากครับ